Mazda CX-5 ถือเป็นหนึ่งในรถ SUV ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดของ Mazda ทั้งในระดับสากลและในประเทศไทย ด้วยดีไซน์อันเป็นเอกลักษณ์ของแนวคิด Kodo Design ที่ผสมผสานความเรียบหรูพลังและความเคลื่อนไหวได้อย่างลงตัว รถรุ่นนี้ตอบโจทย์ทั้งในเรื่องของสไตล์ การใช้งานและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเหมาะสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถ SUV ที่ให้ทั้งภาพลักษณ์และประสบการณ์การขับขี่ที่ดีเยี่ยม Mazda CX-5 โฉมล่าสุดมาพร้อมกับรูปลักษณ์ภายนอกที่ปรับปรุงใหม่ เพิ่มความสปอร์ตและหรูหรายิ่งขึ้นไฟหน้าเลดทรงคมชัดได้รับการออกแบบให้ดูเฉียบคม พร้อมไฟ Signature Light ที่ให้ความโดดเด่นยามค่ำคืนกระจังหน้าแบบ Signature Wing ขนาดใหญ่ให้ความรู้สึกแข็งแรงแต่ยังคงความเรียบหรูในแบบฉบับ Mazda ไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ก็ถูกปรับให้ดูพรีเมียมมากขึ้น พร้อมล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วลายใหม่ที่เพิ่มความดุดันและลงตัวกับตัวรถ ด้านข้างตัวรถ Mazda CX-5 มีเส้นสายที่ชัดเจนลากยาวจากด้านหน้าจรดด้านหลังเพื่อสื่อถึงความเคลื่อนไหวแม้ในขณะที่รถจอดอยู่ ความโค้งของตัวถังและการเล่นแสงเงาบนพื้นผิวสีแดง Soul Red Crystal ทำให้ตัวรถดูมีมิติและพลังทุกมุมมอง สีตัวถังของ Mazda CX-5 ยังใช้เทคโนโลยีการพ่นสีพิเศษทาคุมินุรีที่ให้ความลึกความเงางามและความสวยงามแบบรถพรีเมียม เปิดประตูเข้าสู่ห้องโดยสารจะพบกับความหรูหราและรายละเอียดระดับพรีเมียมที่ Mazda ให้ความสำคัญในทุกรายละเอียดเบาะนั่งหุ้มหนังนัปป้าคุณภาพสูงสีแดงเข้มหรือสีดำขึ้นอยู่กับรุ่น พร้อมการเดินตะเข็บที่ประณีตพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ตหุ้มหนังแบบใหม่ รวมถึงวัสดุตกแต่งภายใน เช่นไม้แท้หรือวัสดุเมทัลลิกก็ถูกเลือกสรรมาอย่างพิถีพิถัน จุดเด่นภายในอีกอย่างคือหน้าจอ Infotainment แบบสัมผัสขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงจาก Bose ที่ให้เสียงคมชัดรอบทิศทางเบาะผู้ขับขี่ปรับไฟฟ้า สิบ ทิศทางพร้อมระบบบันทึกตำแหน่งและระบบปรับอากาศแบบแยกอุณหภูมิซ้ายขวา เพื่อความสะดวกสบายของทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร ในด้านพื้นที่ Mazda CX-5 ให้พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายที่กว้างขวาง พร้อมฝาท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า ที่สามารถควบคุมผ่านรีโมทหรือปุ่มบนฝาท้ายเองได้ ความจุในการบรรทุกสัมภาระเพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันหรือการเดินทางไกล พร้อมฟังก์ชันเบาะพับ สี่สิบต่อยี่สิบต่อสี่สิบ เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นในการจัดเก็บของ ระบบความปลอดภัยของ Mazda CX-5 ครบครันด้วยเทคโนโลยี i-Active Sense ที่เป็นระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน เอ็ม อาร์ ซี ซี ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน และระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน รวมถึงกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา เพื่อความมั่นใจในการขับขี่ทุกสถานการณ์ ในส่วนของเครื่องยนต์ Mazda CX-5 ในประเทศไทยมีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซิน Skyactiv G ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร และ สองจุดห้า ลิตร รวมถึงเครื่องยนต์ดีเซล Skyactiv D ขนาด สองจุดสอง ลิตร ที่ให้กำลังแรงแต่ประหยัดเชื้อเพลิง ระบบเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดพร้อมโหมดแมนนวลช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ราบรื่น และยังมาพร้อมระบบ G Vectoring Control Plus ที่ช่วยให้รถมีเสถียรภาพในการเข้าโค้ง ช่วงล่างของ Mazda CX-5 ได้รับการปรับจูนใหม่ให้ตอบสนองได้ดีขึ้น ให้ความนุ่มนวลแต่ยังคงความกระชับและมั่นใจในการขับขี่ ตัวถังใช้โครงสร้าง Skyactiv Body ที่มีความแข็งแรงแต่น้ำหนักเบา ลดการสั่นสะเทือนและเสียงรบกวนภายในห้องโดยสาร ช่วยเพิ่มความสบายในการขับระยะทางไกล เมื่อพูดถึงราคา Mazda CX-5 ในประเทศไทยณปี สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกทั้งหมดหลายรุ่นย่อย โดยราคาเริ่มต้นที่ประมาณหนึ่งล้านสี่แสนบาทไปจนถึงรุ่นสูงสุดที่แตะระดับประมาณหนึ่งล้านเก้าแสนบาทแล้วแต่เครื่องยนต์และอุปกรณ์ที่ติดตั้ง โดยรุ่นท็อปจะมาพร้อมกับอุปกรณ์ความปลอดภัยและความสะดวกสบายที่ครบถ้วนมากที่สุด ถือว่าคุ้มค่าสำหรับผู้ที่ต้องการรถ SUV ระดับพรีเมียมที่มีดีไซน์ล้ำสมัย พร้อมสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม Mazda CX-5 จึงเป็นรถ SUV ที่รวมความสวยงามความล้ำและความปลอดภัยเอาไว้ในคันเดียว เหมาะกับผู้ที่มองหารถสำหรับครอบครัว หรือผู้ที่ต้องการขับขี่ในเมืองและเดินทางไกลอย่างมีสไตล์ นอกจากความสวยงามแล้วยังมาพร้อมเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตจริงได้อย่างลงตัว ถือเป็นรถที่สามารถยืนหนึ่งในใจคนรัก SUV ได้ไม่ยาก ด้วยความตั้งใจของ Mazda ที่จะสร้างประสบการณ์การขับขี่ที่ ขับสนุกได้ทุกวัน ทำให้ CX-5 กลายเป็นหนึ่งในรถที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในกลุ่มรถ SUV ระดับกลาง และยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องทั้งในตลาดไทยและต่างประเทศ เป็นรถที่รวมคุณภาพความสบายความหรูหราและความมั่นใจในการขับขี่ไว้ได้อย่างลงตัวอย่างแท้จริง